สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางด้านแฟนเพจทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ชาเชี่ยวชาญนะครับ มีแนวทางมาให้ 3 คู่ 3 สนามเช่นเดิมนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับกับแนวทางวันนี้นะครับ ขออนุญาตสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนิดนึงครับ ที่ให้ไปครับ 3 คู่ 3 สนามนั่นเองนะครับนะที่ทางด้านตัวแรกครับเป็นศึกทางด้านแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับสวอนซีนะครับเปิดบ้านพบทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านลีดยูไนเต็ดครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับก็บุกไปชนะท่านสวอนซีอย่างสนุกสุดมันเลยครับไปที่4-3 นั่นเองนะครับก็ถือว่า win กันไปนะครับคู่นี้นะคู่ที่2ครับเป็นทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านพบทางด้านลิเวอร์พูลนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านลิเวอร์พูลนะครับผลนะครับเป็นทางด้านนะครับเซาท์แฮมป์ตันครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปที่2-3ครับยิงไม่ถึงฝั่งฝันนะครับก็ถือว่าขาดอีกเม็ดหนึ่งเท่านั้นครับน่าเสียดายครับคู่นี้ก็ถือว่าไม่เข้าเป้านะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นทางด้านโฮสไตคีนนะครับเล่นในบ้านพบทางด้านไมล์05นะครับเมื่อวานนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านไมล์05นะครับก็บุกไปชนะทางด้านโฮสไตคีนไปที่3-0ครับก็ถือว่าเข้าเป้ากันไปนะครับส่วนทางด้านตัว V นะครับเมื่อวานนี้ครับก็ให้อยู่ที่ทางด้านลีดยูไนเต็ดครับก็ถือว่า win นะครับ3คู่3สนามครับแนวทางที่ให้นะครับในช่อง YouTube หรือว่าแฟนเพจของเราเนี่ยก็ถือว่าเข้าเป้าไป2นะครับแล้วก็มาพลาดทางด้านลิเวอร์พูลแค่ตัวเดียวนะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะได้แนวทางตัว V นะครับก็ติดตามผมครับที่ทางด้านบ้านเขียวครับ CH09 นะครับวันนี้ครับ3คู่3สนามนะครับในวันจันทร์ครับที่ 25 นะครับพฤศจิกายน 2567 นะครับจะเป็นคู่ไหนครับไปติดตามชมได้เลยนะครับเริ่มที่ทางด้านตัวแรกครับก็ไปที่ทางด้านลีกของเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับเป็นทางด้านมิดเทอร์แลนด์ครับดินแดนสุวิไลครับทีมอันดับ 4 ของตารางครับเปิดบ้านพบทางด้านซีเคลบอกครับทีมอันดับ 6 ของตารางนั่นเองครับคิกออฟในเวลา ตี 1นะครับต้องบอกว่านะครับผลงานของทางด้านมิดเทอร์แลนด์ช่วงนี้นะครับเป๋เลยทีเดียวครับก็นัดที่แล้วนี่แพ้ให้กับทางด้านวีบอกมาที่0-1ครับในเกมเยือนครับ4เกมให้หลังของมิดเทอร์แลนด์นะครับแพ้รวดนะครับส่วนทางด้านซีเคลบอกครับในเกมที่แล้วครับเล่นในบ้านครับเอาชนะทางด้านเรนเดอร์ไปที่1-0ครับผลงานของเขานี่สุดปังเลยทีเดียวนะครับ5เกมครับยังไม่แพ้ใครเลยครับวันนี้ครับ rate ราคานะครับให้ที่ทางด้านมิดเทอร์แลนด์ครับเป็นต่อยที่ 0.75 ครับมุมมองทัศนะของผมวันนี้ครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านทีมเยือนครับอย่างด้านซิลเคลบอกไปได้เลยครับเชื่อว่าวันนี้ไม่แพ้นะครับเป็นอย่างน้อยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับก็หยิบยกไปรายการทางด้านโรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับเป็นทางด้านโฟโตซันเน่ครับทีมอันดับ 14 ของตารางครับเปิดบ้านพบทางด้านโปโลเทนิก้าครับไอซี่นะครับทีมอันดับ 10 ของตารางนะครับลงเตะในเวลา 4 ทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ อันดับครับไม่ได้ถือว่าแตกต่างอะไรมากนักนะครับ โดยที่ทางด้านโปโตซานเน่ครับในเกมที่แล้วนี่ เปิดบ้านเอาชนะทางด้านสเตอัวบูคาเรสต์ไปที่1-0ครับ ในฝั่งของทางด้านทีมเยือนครับ ก็แพ้ให้กับทางด้านเซฟซี่ครับไปที่1-2ครับคาบ้านเลยนะครับ ก็ถือว่าเจ้าบ้านนี่ชนะมาครับทีมเยือนนี่แพ้มานะครับ วันนี้นะครับเลทครับเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกันอย่างนี้ ขอวัดไปที่ทางด้านหน้าบ้านแล้วกันครับ อย่างน้อยๆก็ได้เสียงเชียร์ต่อแฟนบอลครับจัดได้ที่ทางด้านโปโตซาเน่นะครับ ในส่วนคู่สุดท้ายครับไปที่ทางด้านโปแลนด์ดิวิชั่น1ครับเวลาตี 1เลยครับพุซานิโปโลนิเซ่นะครับทีมอันดับ 16 ของตารางครับเปิดบ้านพบทางด้านวิซอรอนนั่นเองครับผลงานครับของทางด้านเจ้าบ้านครับในเกมที่แล้วนี่บุกไปแพ้ทางด้านสตอตมิดเลนนะครับไปที่2-0ครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านวิซอลอสครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านซาเกบินลูบินนะครับไปที่2-0ครับก็ถือว่านะครับผลงานในสวนตาลปัดกันเลยนะครับแถมนะครับวันนี้ครับก็เลทครับเปิดให้ที่ทางด้านทีมเยือนครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาตากลมนะครับวันนี้นะครับเลทออกมาเอียงทางด้านทีมเยือนอย่างนี้ แถมอันดับนะครับดูดีกว่านะครับจัดได้ที่ทางด้านทีมเยือนได้เลยครับอย่างทางด้านวิชอลอสครับผมเชื่อว่าวันนี้ 3 แต้มน่าจะแบเบอร์ครับบทสรุปนะครับ3ตัวนะครับประจำวันจันทร์ที่ 25 นะครับก็จะเป็นทางด้านนะครับตัวแรกซิกเคลบอกครับตัวที่2ครับโปโตซาเน่ครับตัวสุดท้ายนะครับวิซอลรอสนะครับขอท่านโชคดีมีชัยครับในส่วนท่านใดครับที่อยากจะรู้นะครับว่า 3 ตัวนี้ตัวไหนเป็นตัว V นะครับประจำวันที่ 25 นะครับก็ติดตามผมได้ที่ท่านบ้านเขียวครับ CH09 นะครับแอดมานะครับมาพูดคุยกันได้นะครับผมขอบคุณครับ